สวัสดีครับ รีวิวพิณก่อนส่งครับ ตัวนี้เป็นพิณไฟฟ้าไม้สักทองนะครับผม ตัวนี้ 3,990 บาท จัดส่งฟรี ตัวนี้ไปจังหวัดเลยครับพี่น้องนะครับผม ตัวนี้นะครับ 3 สาย 15 เฟต เบิ่งความงามก่อนครับ สักทองทั้งตัวเลย คอกับสักทองนะครับผม 3 สาย 15 เฟต 1 โทน 1 volume ตัวนี้สามารถเล่นได้ 2 โทนเสียง 1 humbucking แล้วก็ตัด single coil ได้นะครับผม เฟตเป็นแบบโค้ง inlay สีขาว fingerboard สีดำ การเก็บขอบเฟตเนียน สายต่ำผมปรับให้แล้วนะครับผม มีเหล็กดามคอกันคอโก่งคอแอ่น ลูกบิดเกลียวละเอียด หัวไม้โมก ตัวนี้นะครับจัดส่งไปจังหวัดเลย มาฟังเสียงสองเสียงกันนะครับ เสียง humbucking จะออกนุ่มๆ นวลๆ นะครับ อันนี้เสียง humbucking นะครับ บาดนี้เสียง single coil ตัด single coil เสียงจะออกใสๆ นะครับ เนี่ย อันนี้ไม่ตัด อันนี้ตัด เสียงจะใสๆ นะครับ ไล่สเกลเฟตให้ดูนะครับ ก่อนพิณออกจากร้านผมเช็คทุกตัวนะครับ